วัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาฮอดจอดถึงครับ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งพื้นที่ทำการแสดงคืนนี้นะครับ ย้ายจากวัดโป่งสะเก็ดมาตรงนี้นะครับ หม่องนั้นอาจจะคับแคบ มาหม่องนี้กว้างอยู่ครับ แต่ว่านะครับ เป็นร้านตลาดนัดคลองถมนะครับ ร้านตลาดนัดคลองถมเนี่ย เลยวัดมานะครับ ประมาณกิโลหนึ่ง นี่ทีมงานก็มาฮอดจนได้ตั้งเวทีครับ แต่ผมหัวแต่มาถึงครับ <laughs> นี่ครับ นี่หัวแต่มาฮอด หัวแต่มาฮอดนะครับ บ่ได้ไลฟ์ให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าว่าหันแล่นไปหาตาชั่ง ชั่งน้ำหนักอยู่นะครับ นี่ครับ ขนาดรถพ่อวันก็ยังส่ำนี้นะครับ แล่นลงไปครับ <laughs>
มันเป็นดินทราย
ครับ นี่เอา ถ้าคันของผมแล่นมานี่เนี่ยนะ บ่ต้องสืบนะครับ ตอนนี้รถพ่อวันเจิมให้แล้วนะครับ รถเวทีคันหนึ่งก็ลงแล้วนะครับ นี่อีพ่อเราจัดไปมิดยางดำเลยนะครับ <laughs> นะครับ ดินมันบ่แน่น มันเป็นดินทรายดูดๆ นะครับ มันยุบลงเลยติพ่อ
มันบ่ได้แล่นจังเม็ดเด้
เออ นะครับ นะครับ เนี่ยต้องเอารถมาดึงนะ
เอามาแล้วบ่คือ
เอ้ยวงหนึ่งเออ
เกียร์มีโซ่ดึงเกียร์
โอ้ ครับ เรียนเชิญได้ครับ พี่น้องนะครับ บ่อวิน นี่ โอ้ย ผู้ใดมาอักนอนอยู่นี่เนาะครับผม สวัสดีครับ โอ้ นอนหลับหรือบ่ หลับไปเนาะ บ่ตีงนะครับ หลับครับ นี่ทีมงานเวทีนะครับ กำลังลงของ กินข้าวไปครับพ่อ
กินข้าว กินได้ลูก
ครับ นี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาเหล็กลงก่อนจักเชิงนะครับ เพราะรถก็สิได้เบาขึ้นเล็กน้อยนะครับ มาครบทุกคันแล้วนะครับ ก็ปิดท้ายโดยคันของผมนะครับ ช้ากว่าหมู่ตลอดนะครับ <laughs> ติดถนนเส้นหลักเหมือนเดิมนะครับ แต่วัดก็จะอยู่ตรงเฮาขี่เลยมานะครับ บ่ถึงโลหรอกครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ นี่ <laughs> เอามาถามทีมงานรถลำโพงกันนะครับ ว่าสิขับลงไป <laughs> ได้หยังกินน้อครับผม สวัสดีครับผม โอ้ มื้อนี้เบิ่ง
อันนี้เบิ่งหน้าตาครับ กินอาหารญี่ปุ่นครับ
โอ้ นะครับ
ผมกินอาหารไทยครับผมครับ หน้าตา ผมหน้าตาญี่ปุ่น แต่ว่ากินอาหารไทยครับ อันนี้หน้าตาไทย แต่กินอาหารญี่ปุ่นครับ
อาหารญี่ปุ่นมันครับบ่ไหว แล้วมาบ่ฮอดหมู่เขาจังวะ
เกือบแม่นแหละ ไปนอนเล่นอยู่ข้างทางมา
คือว่าจั่งซั้น
นะ หลับแล้ว หลับ
นะครับ โอ้ วันนี้ก็มื้อที่ 10 แล้วเนาะ เอาออกงาน
อ๋อ 10 เด้ 10 เตี้ย
10 บ่
15 ใช่ปะ
มันเริ่มวันที่ 5 ปะ
เออ เริ่มวันที่ 5
เริ่มวันที่ 5 มื้อนี้ 14 มื้อ 15 ก็สิ 10 มื้ออื่นตัว
10 มื้อ
ก็น่าจะได้ เอาชัยภูมิวันที่ 5 เด้
แม่น ลองนับเบิ่งครับ ผมนับได้ 11 มื้อเด้
10 มื้อนี้
10 มื้อนี้ 10 มื้อนี้
ก็ 10 มื้อนี้ ค่อยเข้าชัยภูมิวันที่ 5
เนี่ย
11
นั่น ได้ 11 ได้ครับวันนี้
เด้ เงินมาหลอก
เออ ผมก็ว่าแม่นผมนับได้ 11 นั่นนะ
นี้เดียวละอะไร
คิดว่า
เบิกอีเบิกตังค์ เบิกยังนะครับ เบิกตังค์ตัวไหน
รถตู้ลำโพงฝั่งขวานี่คิดว่าสิรอดป่ะครับ
โอ้ย สบาย สบาย
ค่อยจมเลยเนี่ย
เออ 14 ตัน
จมแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง เดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง
เอ้ย
จงมาล่างแล้วนะครับ จงกระดึง
ฮะ
จงกระดึงครับ
มันติดแต่รถเบานะครับ
เมียนครับ คนหนักก็ติดดอก
โอ้
บ่ติดหน่อยก็ติดหลายก็มู
หนักก็มูครับ
เดี๋ยว
บ้านนอนทานเขาไปบ่มี
โอ้ เหมือนกันเนาะ
ถ้ารถไปไง ไปไงไปรีสอร์ทจะได้
โอ้ย นี่เมื่อไหร่ไปรีสอร์ทเนาะ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปบรรยากาศนะครับ นี่เป็นเว้านัวหัวม่วนกันนะครับกับทีมงานนะครับ อาจารย์สิงห์ มาเลย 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 อ่ะ เรียนเชิญครับพี่น้องนะครับ เขตบ่อวิน เขตศรีราชานะครับ มาม่วนมาซื่นนำกันได้ครับ เย็นนี้นะครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show ครับ สิมามอบความสุขให้พี่ให้น้องนะครับ มาฟ้อนใส่หมอลำเพลินนำกันครับ เต้ยม่วนๆ นะครับ นี่ลานตลาดนัดนะครับ เอาจังใดคลิปนี้บ่าวเบียร์กะขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจังใดคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมีหยังอัปเดต มีหยังเคลื่อนไหวเดี๋ยวนะครับ ถ่ายสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งกันนะครับ วันนี้ลานกว้างครับที่จอดรถนะครับ นี่มาเลยครับ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม